คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนแนะนำครับว่าเวลานั่งในห้องเรียนให้นั่งหน้าห้องเอาไว้จะดีกว่า เพราะถึงจะดูไม่เจ๋งเท่าเวลานั่งหลังห้อง แต่ก็จะทำให้เรามีสมาธิและตั้งใจเรียนได้มากกว่านะครับ เวลาที่เราอยู่หลังห้องแล้วเราอยู่ไกลจากกระดานหรือไกลจากคุณครู มันเป็นการเปิดโอกาสให้เรานั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อน เพราะครูจะมองไม่เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราก็จะยิ่งคุยเล่นและไม่ตั้งใจเรียนไปกันใหญ่ พอสุดท้ายถึงเวลาต้องสอบ ก็จะทำข้อสอบไม่ได้ เพราะเรียนไม่รู้เรื่องจำเนื้อหาไม่ได้ ในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็เช่นกันนะครับ พระเจ้าไม่เคยห่างคุณ แต่พระองค์ก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องอยู่ใกล้พระองค์เป็นเด็กหน้าห้องหรอกนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ห่างไกลพระองค์ ก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้คุณใส่ใจสิ่งอื่น ทำอะไรอย่างอื่น แทนที่จะจดจ่อกับพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของคุณ และพระองค์รู้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณต้องเจอต้องเผชิญกับเรื่องอะไรมาบ้าง พระองค์จะไม่ซ้ำเติมคุณหรอกนะครับ เพราะความรักของพระเจ้าไม่ใช่การจดจำความผิด พระองค์ต้องการให้คุณมีความสุข แต่เมื่อพระองค์เห็นว่าคุณกำลังเข้าสู่การหลงทาง หรือทำในสิ่งที่กระทบกับชีวิตในแง่ลบ หรือเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณ พระเจ้าก็จะเตือนคุณ สอนคุณ ทำให้คุณกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัย พระเจ้ารักคุณ พระเจ้าอยากให้คุณเองเป็นฝ่ายที่เปิดใจต้อนรับพระองค์ให้เข้ามาครอบครองจิตใจ ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนหัวใจของคุณให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม พระเจ้าให้คุณมีเสรีภาพในการใช้ชีวิต เสรีภาพของพระเจ้าไม่เคยบังคับให้คุณต้องหันซ้าย หันขวา คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้ แต่เมื่อเรารู้ว่าเรามีเสรีภาพที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้แล้ว ผมก็หวังว่าเราจะใช้สิ่งที่เรามีอย่างมีความสุข และเป็นเรื่องดีๆในชีวิตของเราและคนอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นการที่เราจะมีชีวิตที่ดีได้ ก็คงจะต้องเริ่มต้นจากให้หัวใจคุณติดสนิทกับพระองค์ก่อน เพื่อคุณจะพบกับชีวิตใหม่ที่มีสวัสดิภาพและมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่ 4 ข้อ 8 บอกกับเราว่า พวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน ผมจึงอยากหนุนใจทุกคนว่า ให้คุณเข้าใกล้พระเจ้าและอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าให้มากที่สุดนะครับ เพื่อคุณเองจะไม่พลาดอะไรที่พระเจ้าจะมอบให้คุณเลย เพราะในเวลานี้พระเจ้าทรงอยู่กับคุณแล้วนะครับ แต่พระองค์แค่กำลังรอให้คุณเองที่จะอยู่กับพระองค์ด้วยเช่นกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ